Hi Hi สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Srozxis นะคะ วันนี้ก็จะพามารับเสื้อ Metallica นะคะ โดยวิธีการนั้นไม่ยากมาก เริ่มกันเลยดีกว่า เอาละค่ะ โดยที่หลังจากที่เข้าเกมมาแล้วนะ ก็กดปุ่มสีแดงตรงกลางเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะพามายังสมรภูมินะ ก็ให้ฆ่าตามจำนวนนะ แต่ส่วนตัวคิดว่าต้องฆ่ามากกว่า ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไป เพราะว่าพี่ฆ่าประมาณเกือบเกือบสามสิบ ตัวนะ ถึงจะได้ตรามา ก็จะมีฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มีสีน้ำเงินกับสีแดง เราจะต้องจัดการฝั่งสีแดงนะในกรณีนี้ เอาละค่ะมาดูกันดีกว่า นี่เลยหลังจากที่ทีมชนะแล้วก็คือจะขึ้นเป็นคะแนนผลคะแนนออกมาเลยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ขึ้นขวาล่างนะคะ ก็คือให้เลือกด่านสองด่านนี้เลยที่เพื่อนเลือกกันอยู่ เลือกโหวตจากแมปที่อยู่ตรงหน้าได้เลย หลังจากนั้นก็เก็บไปจนกว่าขวาล่างจะขึ้นนะ แล้วก็จะเด้งเข้าช่องเก็บของ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็อย่าลืมนะ โดยที่กิจกรรมนี้เหลือเวลารับของเพียงอีกสองวันเท่านั้น อย่าลืมชวนเพื่อนมารีบทำนะ อย่าลืมติดตามกันนะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย